ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวแย่ๆในกลุ่มคริปโตนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวมีข่าวแย่ๆข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเว็บเทรด TXbit นะครับ ได้ปิดตัวลงแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิป ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ผมพิชจาก iPitch Studio Channel นะครับ ก็ตามหัวเรื่องคลิปเลยนะครับ ก็คือเว็บ TXbit นะครับ เป็นเว็บที่เรา ใช้ในการขุดเหรียญเข้าไปนะครับ แล้วก็จริงๆมันเป็น Exchange นั่นแหละนะครับ แล้วก็เราก็ขุดเหรียญเข้าไปอยู่ในเว็บนี้เพื่อทำการขายออกมาเป็นดอลลาร์หรือเอาไป swap เป็นเหรียญอื่นๆนะครับ ทีนี้เนี่ย วัน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ทำการปิดนะ ปิดตัวลงนะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะเกิดเรียกว่าคนก็เลยตกใจนะ อาจจะแห่กันล็อกอินเข้าไปปรากฏว่า เซิร์ฟเวอร์เขาคง hang นะ ผมเดานะ คือมันเปิดเข้าไปไม่ได้นะ ก็สร้างความตื่นตระหนกตกใจนะครับ พอดีวันนี้ผมก็เลยว่า ลองว่างๆดูนะ ลองมาล็อกอินเข้าไปปรากฏว่าเนี่ยมันขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับว่า important notice นะครับ บอกว่าเราเนี่ยก็ ทำการปิดตัวลงอย่างถาวรนะ ก็เรียกว่าเขาบอกว่าเขา ก็เป็นการยากในการตัดสินใจแล้วก็ เขาก็รู้สึกเสียใจแหละเนาะที่เขาจะปิดตัวในวันที่ 14 เดือน 9 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อีกประมาณสัก 20 กว่าวันนะครับ 25 วันเกือบเดือนนะ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยให้ คือเขาไม่ได้เปิดรับเทรดแล้วนะครับ แล้วก็เขาเนี่ย ยังสามารถให้เราถอนเหรียญออกมาได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะ ก็คือเขาจะปิดแบบถาวรไปเลยนะ วันที่ 14 เขาก็เลยออกป้ายหน้านี้มาเตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าใครจะทำการ โอนเงินเนี่ยก็ให้รีบมาโอนเงินซะนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีเพื่อนๆนะครับ ขุดดองทิ้งไว้อยู่ในเว็บนี้นะครับ ก็ โอนเงินออกด้วยนะครับ ผมเองนะก็ได้ทำการล็อกอินเข้าไปในตัวเว็บนี้แล้วเรียบร้อยนะ ก็ พบว่าผมเองเนี่ยมีเหรียญอยู่ เนี่ยสกุลเงินมีอยู่แค่นี้เองนะ ก็มี Neosa นะในช่วงที่ผมได้ทดลองขุดในช่วงแรกนะครับ นานมาแล้วนะ สมัยที่ราคามันยังดีๆเนาะ ก็มีไดเน็กนะครับ มีบิตคอยนิดหน่อย ตอนนี้ก็ในกระเป๋าก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ เขาไม่ได้เปิดให้เทรดแล้วเนาะ เราก็ทำการถอนได้อย่างเดียว แล้วก็มีตัวหนึ่งนะ ตัวที่ค้างอยู่ในกระเป๋าเนี่ยคือ ลูนาเรียมนะครับ อันนี้ไม่รู้ได้มาจากไหนนะ ใครไม่รู้แถมให้นะ140 ล้านเหรียญเลยนะ ก็เอาเป็นว่า ก็อย่าลืมไปโอนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะรีบทำการโอนแล้วนะครับ เหรียญบางเหรียญนะ ในเซ็กเกกนะครับ ออกเสียงน่าเกลียดนะเซ็กเอ็กอันนี้นะครับ ก็มีอยู่นะ อย่างไดเน็กนะครับ ก็โอนไปเว็บนี้นะครับ แต่ถ้า Neosa เนี่ยก็ ไปเข้าเว็บ Tradeoki TradeOg นะครับ แล้วก็เหรียญ Super Nintendo อันนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลเนาะ มีอยู่แค่เหรียญเดียวนะ ก็ทิ้งมันไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไปทำการย้ายกันได้ มาวันนี้ก็ ส่งไปให้หมดนะ ส่งไปสเก็กนะครับ ให้หมดเลย ช่วงนี้เหรียญก็ร่วงลงเยอะนะ ก็มีข่าวหลายๆนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆ สายขุดนักขุดทั้งหลายนะครับ อดทนนะครับ ฮึบๆกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า มัน เป็นช่วงขาลงในลูปนี้ เราก็คิดว่ามันน่าจะต้องไปต่อได้แหละนะ ประมาณนี้เนาะ ลองถอนดูดิ ไปได้ปะเนี่ย โอเคนะ ก็ทำการถอนเรียบร้อย ก็จะให้ยืนยันอีเมลครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนก็อย่าลืมไปถอนเหรียญกันให้เรียบร้อยครับ ถอนให้เกลี้ยงไปเลยนะครับ เพราะว่าเว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวปิดตัวลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่สามารถล็อกอินเข้าไปทำอะไรกับเว็บมันได้อีกต่อไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะของความเสี่ยงของการที่เรามาขุดเหรียญเข้าไปในเว็บนะครับ ก็เรียกได้ง่ายๆว่า not your key not your coin นะครับ คีย์เป็นของเขาก็เขาสามารถปิดหรือทำอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนจะแก้ไขปัญหานี้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เป็นวิธีการเปิดกระเป๋าที่เป็น client จากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เราเองนะครับ ก็อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นคีย์ของเพื่อนเองไปเลยนะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม จะโอเคอะไรเยอะแยะวะเนี่ย